ขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนนะครับ ขอบคุณท่าน นายอำเภอแม่ฟ้า
ประเพณีโล้ชิงช้าและการละเล่นกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่ บ่อฉ่องตุ๊ ของชาวอาข่าแห่งดอยแม่สลองอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย สวัสดีทุกท่านที่ร่วมเข้าร่วมงานเทศกาลโล้ชิงช้าและการละเล่นกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่ บ่อฉ่องตุ๊ของชาวอาข่าที่ดอยแม่สลอง ในวันนี้เรามีโอกาสได้แบ่งปันประเพณีและวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ของชาวอาข่าจากจังหวัดเชียงราย ประเพณีโล้ชิงช้าและการละเล่นกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่ บ่อฉ่องตุ๊ เป็นงานที่มีความสนุกสนานและเต็มไปด้วยสีสัน มาเริ่มต้นด้วยประเพณีโล้ชิงช้ากันเถอะ ประเพณีโล้ชิงช้า ในช่วงเทศกาลโล้ชิงช้า ผู้หญิงชาวอาข่าจะเตรียมตัวให้สวยงามและแต่งตัวด้วยเครื่องแต่งกายเพื่อเข้าร่วมพิธีโล้ชิงช้า ประเพณีนี้มีความสำคัญในการเฉลิมฉลองให้พืชพันธุ์ที่จะได้เก็บเกี่ยวไว้บริโภค นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสที่ชาวอาข่าจะมารวมตัวกันในชุมชน และสามารถสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของตนเองได้ การละเล่นกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่ บ่อฉ่องตุ๊ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในเทศกาลนี้คือการละเล่นกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่ บ่อฉ่องตุ๊ ซึ่งเป็นการสร้างความสนุกสนานและเป็นสีสันให้แก่ผู้มาร่วมชมงาน ได้สัมผัสกับเสียงดนตรีที่ทำจากกระบอกไม้ไผ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวอาข่า เป้าหมายของเทศกาล งานเทศกาลโล้ชิงช้าและการละเล่นกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่ บ่อฉ่องตุ๊ นี้ไม่เพียงแต่เป็นโอกาสในการสนุกสนานและเที่ยวประเพณีเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสในการฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่า ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้น ส่งเสริมคุณค่าสมัครสมานสามัคคีให้เยาวชนรุ่นใหม่เรียนรู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณี และปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่าอาข่าได้ เพื่อฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่าและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งสมัครสมานสามัคคี ให้เยาวชนรุ่นใหม่เรียนรู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณี และปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมชนเผ่า ให้ชนเผ่าอาข่าได้สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของตนเอง และสร้างโอกาสให้ชนเผ่ามีพื้นที่ในการแสดงออกซึ่งประเพณีวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งถ่ายทอดและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชน ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรายการวันนี้และที่มาเป็นส่วนหนึ่งของงานเทศกาลที่มีความเป็นเอกลักษณ์นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกสนานในงานเทศกาลโล้ชิงช้า ขอบคุณค่ะ
นะครับเหล่านี้นะครับก็จะมีความยั่งยืนสืบทอดไปยังลูกหลานเรานะครับตลอดไปนะครับ ถ้าพวกเรานะครับในวัยเราช่วง เราไม่ให้ความสำคัญ